คุณรู้ไหมว่า นั่งรถหรือเครื่องบินนานๆ มันไม่ได้แค่ทำให้เมื่อยเปล่านะ แต่มันอันตรายกว่าที่คิดเยอะ เมื่อเรานิ่งๆ นานๆ เลือดในขาจะไหลช้าลง เหมือนน้ำในท่อที่อุดตัน ถ้าเกิดลิ่มเลือดขึ้นมา แล้วไปอุดที่ปอดหรือหัวใจ ก็อันตรายถึงชีวิตได้เลย แต่ไม่ต้องกลัว วันนี้จะแบ่งปัน 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้การเดินทางไกลของคุณปลอดภัยและสบาย วิธีที่ 1 เดินไปมาทุก 2 ชั่วโมง อย่าไปนั่งนิ่ง ๆ ตลอดเวลา ทุก 2 ชั่วโมงให้ลุกขึ้นเดินสักครู่ ถ้าอยู่ในเครื่องบินก็เดินไปห้องน้ำหรือเดินไปปลายทางเครื่อง ถ้าขับรถก็หาจุดพักแวะ การเดินจะทำให้กล้ามเนื้อขาบีบ ช่วยผลักเลือดกลับไปที่หัวใจ เหมือนการบีบลูกบอลยางให้น้ำไหลออกไปนั่นแหละ วิธีที่ 2 ออกกำลังขาขณะนั่ง ถ้าไม่สามารถลุกเดินได้ ก็ให้ขยับเท้าแทน ยกปลายเท้าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเหยียบคันเร่งรถ หรือหมุนข้อเท้าไปมา อีกท่าหนึ่งที่ดีมาก คือการกดส้นเท้าลง แล้วยกปลายเท้าขึ้น แล้วค่อยๆ ปล่อย ทำแบบนี้สัก 10-15 ครั้งทุกครึ่งชั่วโมง วิธีที่ 3 ดื่มน้ำให้เพียงพอ เลือดข้นจะไหลช้าเหมือนน้ำผึ้งเทใส่แก้ว ดังนั้นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ประมาณชั่วโมงละแก้ว แต่อย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟมากเกินไป เพราะจะทำให้ขาดน้ำ น้ำเปล่าดีที่สุด หรือถ้าอยากได้รสชาติก็ดื่มน้ำผลไม้สด น้ำมะนาว น้ำใบบัวบก อะไรแบบนี้ วิธีที่ 4 สวมถุงเท้ารัดขา ถ้าเป็นคนที่ขาบวมง่าย หรือเดินทางไกลบ่อยๆ ลองหาถุงเท้ารัดขา หรือถุงน่องรัดขาใส่ดู มันจะช่วยบีบให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แต่อย่าไปรัดแน่นจนเกินไป ถ้ารู้สึกชาหรือเจ็บให้ถอดออกทันที วิธีที่ 5 เลือกที่นั่งให้เหมาะสม ถ้าได้เลือกที่นั่ง ให้เลือกที่นั่งที่มีพื้นที่ขายาวพอ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องงอขาแน่น ๆ และอย่าไปซ้อนขา เพราะจะกดเส้นเลือดใหญ่ ถ้าขับรถ ปรับเบาะให้ขาไม่ต้องงอมากเกินไป และใส่หมอนรองหลังเพื่อไม่ให้ล้าจนเกินไป นอกจาก 5 วิธีนี้แล้ว ยังมีสัญญาณเตือนที่ต้องระวังด้วย ถ้าขาบวม เจ็บ หรือมีสีแดงๆ อย่าไปนวดเด็ดขาด ให้รีบไปหาหมอทันที สำหรับใครที่มีประวัติเลือดแข็งตัวง่าย มีเส้นเลือดขอด หรือเพิ่งผ่าตัดมา ควรปรึกษาหมอก่อนเดินทางไกล อาจต้องทานยาป้องกันลิ่มเลือด การเดินทางไม่ควรเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสี่ยงกับสุขภาพ เพียงแค่รู้วิธีดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง เราก็เดินทางได้อย่างปลอดภัยและสบาย ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในการเดินทางครั้งต่อไปดูนะ แล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันว่าวิธีไหนที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับคุณ